โอ้โห พี่น้อง <laughs> ยัดบั้งเลยพี่น้อง ยัดบั้งครับผม นี่ เรียบร้อยอีกแล้ว โอ้ มาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ย
อุ้ย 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 สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
ห้าโต
ห้าโต
โอ้ เบิดแล้วปลาไหลเฮาพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก่อนเข้าหมายเฮาเนี่ย เฮามาต้ม นี่ก็เป็นเหยื่อของเฮาครับผม ปลาที่เฮาหามาได้ ปลาน้อย ปลาหยัง เนี่ย ปลาค่อ ใส่ได้เบิดครับผม ปลาขาว ใส่ปลา หัวปลา ปลานิลน้อย นี่ครับผม เหยื่อต้มปลาไหลเราวันนี้ครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปต้มเหยื่อกันเลยครับ ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ปลาเฮาก็เริ่มได้ที่ เริ่มได้ที่ เฮาก็เติมน้ำปลาร้าจักหน่อยครับผม ลงไปเลย เพิ่มความนัวครับผมเนาะ จากนั้นก็รอสักพักครับผม ก็ฝาหม้อปิดไว้เนาะ พี่น้อง ตอนนี้เหยื่อของเราก็ได้ที่แล้วครับผม เหยื่อปลาต้มเนาะ เนี่ยพี่น้อง น้ำมัน สังเกตเห็นน้ำมันในตัวปลามันแตกออกมาครับผม เดี๋ยวนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เหยื่อของเขาเนี่ย น้ำมันในตัวปลา ปลาก็ต้มให้สุกครับผม มันจั่งบ่เน่า สามารถใช้ได้ 2 มื้อครับผม แช่ไว้ พี่น้อง น้ำมันในตัวปลา โอเคครับ เดี๋ยวไปเข้าหมายกันเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก็สวัสดีกันตอนแลงๆนะครับผมเนาะ วันนี้บ่าวลูกอีสานก็สิพาพี่น้องมาใส่บั้งลันครับผม ที่หมายก็อยู่ทางหลังเฮาครับผม น้องที่เคยมาใส่ เดี๋ยวก็สิมาลงเป็นเหยื่อปลาต้มครับผมเนาะ ก็หลังจากที่เฮาสาธิตการต้มเหยื่อไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผม ไอ้ที่หมายนี่บ่าวเบลก็มาใส่ 13 หลังครับผมเนาะ แล้วก็สิไปที่หมายหม่องเฮาใส่เบ็ดพร้อมพี่น้อง ไปลองเบิ่งว่าหม่องเฮาได้ปลาไหลมาสามตัวมันจะเข้าบ่ครับผม เดี๋ยวโอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าหมายกันเลยครับผมเนาะ นะพี่น้อง ใส่เฮ็ดแล้วใหม่บั้งลัน เฮ็ดลันแล้วใหม่ครับผม แต่งงาแล้ว เดี๋ยวมาลองเบิ่ง คือว่าเฮ็ดง่ายๆครับผม บั้งลันเฮา นี่ก็ลิ้นงา ปาดเฉียงๆกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ดากก็เอาขวดซุบก็ได้ หรือว่าจะลนไฟอุดก็ได้ครับผมเนาะ แล้วก็เปิดให้หัวอากาศเข้าครับผมเนาะ ง่ายๆ อันนี้เฮ็ดเพิ่มเติมครับผม เหยื่อของเฮาก็ โอ้ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง ฮ้อนหลาย เป็นปลาต้มคือเก่าครับ ปลาต้มพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย ประมาณนี้ครับผม ยัดเข้าไปนี่ ที่เหลือก็ลูบๆๆๆ จั่งซี้ครับผม ห้ามคาวมัน ลูบๆจักหน่อย ยัดเข้าไป การใส่ งาลิ้นกับปิดเข้าไปพี่น้อง เบิ่งจักหน่อยครับผมเนาะ ระดับใดการเลี้ยงลิ้นแน่นดีบ่ โอเคพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ปลาลูบจักหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่กันเลยพี่น้อง หลังจากฝนตกเซาใหม่ครับผม ที่หมายนี่เฮาก็บ่ได้มาใส่โดนแล้วครับ เดี๋ยวมาลองใส่ว่าสิมีปลาเข้าบ่ ใส่จักหน่อย เนี่ยพี่น้อง ใส่น้ำตื้นๆ แล้วครับ ให้อากาศมันโผล่จักหน่อยครับผม ฮูอากาศนี่พี่น้อง ที่หมายนี่ หาอย่างปิดข้างหน้าไปครับ ตกไว้บ่ให้มันลอยปานใด ประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็ขวดก็ซอยได้ เวลาฝนตกน้ำท่วมบ่จมครับ เอา ได้แบบนี้ละ โอเคครับผม เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปนะครับ เอาพี่น้อง หลังนี้ใส่ลงนี่แล้วครับ เล็กๆ จักหน่อย หาเต็งไว้บัดนี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับ ครับผมพี่น้อง ก็สวัสดีกันตอนเช้านะครับผมเนาะ หลังจากวานเฮามาใส่ลันไว้แล้วก็สิมายามพี่น้องเช้านี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิมีปลาถืกบ่ เอ้ย มากับน้องพงษ์ครับผม น้องพงษ์ก็ใส่เบ็ดอยู่ทางพุ้นแล้วครับ ใส่เบ็ดขวด เบ็ดปลอม ถืกบ่ล่ะพงษ์ มีหยังกินบ่ บ่ ที่ปลามันขึ้นอยู่ซื่อพี้เนาะ นี่พี่น้อง แถวนี้น้ำมันตื้น <laughs> เนี่ยไปโยนไปสนพุ้น ปลามันบ่ไปเลยนี่ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งลันเฮาครับผม <coughs> มันเข้าบ่ดอก เอ้ย มันเข้าบ่พี่น้อง เบาอยู่แท้ ลันเฮ็ดงานมาใหม่ เออ เงียบเลยหลังนี้พี่น้อง บ่เข้า ไม่เข้าเลย หลังนี้ครับผม อุ้ย ลันคือลอยขึ้นจังซี่วะ นี่เข้าบ่ละ ลันลอยขึ้น หมานมาแล้วพี่น้อง ลึดๆๆ แล้ว นั่นนั่นนั่น เห็นแต่ตัวครับผม ว่าอยู่บ่ได้แท้ ปลามันเข้าตัวนี่ ลันจังลอยขึ้น อ่ะ หลังแรกครับว่าเข้าหลังนี้ครับผม บ่รู้ว่าจักโตครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปกันพี่น้อง พี่น้อง ลุ้นหลังต่อมาครับผม ปลาเข้าบ่ หลังนี่ ไกลบ่เนาะนี่เนาะ ปึ๊บ คลึคลึคลึ เอ้ย มี มี พี่น้อง แต้มหนึ่งแล้วครับ สิบ่ใหญ่หรอวะ เอา คลึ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 อยู่นี่ เนี่ยบ่เห็นนั่นนั่นนั่น <laughs> เลียนลึกๆ เลยพี่น้อง หนึ่งแต้ม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไป นะพี่น้อง ลุ้นต่อครับผม นี่นะ ที่หมาย น้ำหน่อยๆ คือเก่าครับ แต่ว่าเลิกไปด้วยขี้ตม หลังนี้เข้าบ่ เข้าบ่เนาะพี่น้อง บั้งนี้บ่ได้เจาะ ลืมเจาะครับผม จักเข้าบ่เข้า เดี๋ยวเบิ่งน้ำก่อน โอ้ คือปลาเข้าเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้เอา <laughs> ผมลืมเจาะดากมันแหม ว่ามันถืกอยู่เด้นี่ นั่นน่ะ ก็ลึกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ดอก เฮ็ดเมื่อวานนี่มันลืม <laughs> เจาะฮูหลังนี้ ตัวหนักๆ อยู่พี่น้อง เข้าอยู่แล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปนะครับ มาพี่น้อง อู้ย คุณนะ อู้ย เลิกคัก เกือบเพียงแอวครับผม เอา หลังนี้เฮาหมานบ่ กรึก ยัดบั้งเลยพี่น้อง ยัดบั้งครับผม นั่นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อี ไหลไหม พุ้นน่ะ โอ้ เขายัดบั้งผมบ่ต่ำกว่าสองตัวหลังนี่ ไปพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับผม ไปพี่น้อง ลุยหลังนี้กันต่อ หลังนี้ของเรา มันเข้าบ่ ตรตรตร น่าจะมีตัวหนึ่งแหละ นั่นน่ะ ตัวบ่ใหญ่หรอวะ พี่น้อง บ่เห็นไหม แล่นเลือดๆ อยู่ โอเคครับผม หลังนี้เข้ามา น่าจะแต้มหนึ่งครับผม ตัวงามอยู่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับ นะพี่น้อง ลุยหลังนี้กัน แต่ยามมานี่ เข้าสู่บั้งอยู่ครับ บ่เข้าอยู่หลังแรกเนาะ อะไรกันมานี่ เข้าเรียงกันมาเลย เดี๋ยวดูหลังนี้ของเรา มีหยังเข้าให้บ่ ลึด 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 แฮ่น เข้าอยู่นะ นั่น เรียบร้อย เข้าคือเก่า เข้า โอ้ ผมขาดพี่น้อง จักโต บ่โตหนึ่งกับสองโตแล้วพี่น้อง นั่น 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 โอเคครับผม หม่องนี้เขาก็ใส่ไว้ 13 บั้ง 13 บั้ง ผมก็ถ่ายเป็นช็อตเลยพี่น้อง ย่างยากครับผม หลังนี้เขา รึด นี่ เรียบร้อยอีกแล้ว อู้ น่าจะสอง ตัวงามพร้อมนะ เข้าอีกแล้ว เนี่ยผมสภาพที่หมายย่างยากครับผม อันนี้ก็ตื้นแน่เลิกแน่ครับผม หม่องนี้พอย่างได้อยู่ มาแล้วผมพี่น้อง โอ้ เข้าดีคักว่ะครับผม จ้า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  เดี๋ยวเบิ่งหลังทางหน้ากันครับผม โอ้ เลิกละ หลังนี่ลันเขาคือเป็นลอยๆ ขึ้นครับผม อ่ะ มีปลาเข้าบ่ มันลอยหยัง ลอยธรรมชาติที่ลอยปลา เรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> เข้าอีกแล้วพี่น้อง ว่าอยู่ดากลอยๆ ขึ้นเนี่ยแม่นโลดนี่ นี่ ลึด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  โอ้โห ยอดเลย ใช้ได้ อ่ะ พี่น้อง หลังต่อ บ่ได้ใส่ไกลกันเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง มันถึงอยากย่างยากจักหน่อย กลับมาหลังนี้ครับผม ไปหลังพูนพูนพูนอีกจักบั้ง สี่บั้งบ่ สี่บั้งก็เบิดแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวดูหลังนี้ หลังนี้ของเรา เข้าบ่เนาะหลังนี้เนาะ โอ้ย เข้าบ่ นี่ มันจะพลาดจังใดพี่น้อง นั่นน่ะ มันจะพลาดจังใด น่าจะโตบ่ใหญ่ครับ เล็ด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 อยู่พี่น้อง โอเคครับผม อ่ะ มาหลังนี้กันพี่น้อง มีเข้าบ่เนาะนี่เนาะ ซื้อนี่ อึ๊บ มีเข้าบ่ มีเข้าบ่ คือเบาๆ แท้หลังนี้ โอ้ ยัง มาแต่สิเบาๆพี่น้อง ตัวหนึ่งแหละ สิบ่ใหญ่ครับ เสร็จละ เล็ดๆๆๆนั่นพี่น้อง โอเคครับผม อ่ะ มาเบื้องหลังนี่ของเฮา แล้วก็มุมพุ่นก็เบิดแล้ว ที่ไม้มึงนี่บ่เก็บขวดบ่พง เข้าบ่น้อหลังนี้เนาะพี่น้อง มันก็ไหลขึ้นมาบ่หลังนี้ นี่บ่ เฮ้ย นี่ กรึดกรึดพี่น้อง กรึดกรึดเลย นี่ แต่ว่าสิบ่ใหญ่ครับ กรึดกรึด กรึดกรึดกรึดหน่อย บ่ใหญ่เลย กรึดกรึดนี่ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเบื้องหลังสุดท้ายกันครับผม หลังสุดท้ายของเราเด้อพี่น้อง ที่หมายนี่นะ ผมใส่สองที่หมายดิ เข้าบ่เนาะหลังนี้เนาะ แต่ว่าบ่เคยพลาดนะ หลังนี้ใส่น้ำไปก็ได้ โอ้โห พี่น้อง ยัดเลยครับผม ดูดปากจวบๆเลย มาแล้วหลังนี้บ่มีพลาดนะ จักโตวะนี่ สองบ่ สามบ่ บ่สองกับสามครับผมหลังนี้ โอเคครับผม เบิดแล้ว ร้านของเฮาที่นี่ 13 บั้ง ไม่เข้าอยู่บั้งเดียว พี่น้อง เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับผม หลังแรก
หลังแรกครับ
มาสิตัวใหญ่บ่
อู้
ตัวหนึ่ง
สวย
เหยื่อบ่ต้องเอาใส่ เอาทิ้งเลย วางไว้นั่นแหละ เออ เหยื่อใส่ครับ เดี๋ยวไปล้างบั้งครับผม มาสรุปผลงานกันเนาะ ถอดทั้งหน้าเลย นั่นแหละเออ
บั้งที่สอง
ดึงทางใส่ ค่อยๆดึงออก ใส่แน่นหน่อยจักหน่อยครับผม นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ดึงลงจักตัวหลังนี้ ผมบอกให้ดึงออกสุดก็ได้
โอ้
หลังนี้สอง สาม <laughs> หลังนี้สามตัวพี่น้อง แต่ว่าตัวซ้ำดี ซ้ำกันดี ปลาไหล ทำได้
ไหลก็ใส่พอดีครับ
บ่เข้าอยู่บั้งเดียวครับผม ที่หมายแรกเขา ที่หมายสองก็บ่คือปานใด เบิ่งหลังนี้
หลังนี้
จักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ สี่ สี่
สี่ตัวบ่
สี่ตัว ปาด
สี่ตัว ยัดบั้ง
เขาคักเขาเนี่ยเด้
บั้งนี้บ่ได้เจาะฮูซ้ำนะ ว่าอยู่หนัก
ๆ เคยเห็นเลยครับ
อ่ะ หลังนี้พี่น้อง
บั้งนี้
หนึ่งตัวบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียว หลังนี้ตัวเดียวผมพี่น้อง
ถือว่าบ่แห้ง
หลังละตัว สองตัว หลังๆก็เข้าหลายแน่
โอ้ย หลังนี้หนักอีหลี
หลังนี้หนัก
บ่ต่ำกว่าสามเลย
เทเฉียงๆสิ ให้มันค่อยไหลออก เออ ดึงงาออก นั่นแหละหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ขึ้นตาย
สองแล้ว
สอง
สาม
สามตัว
สามตัว ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ครับผม ตายตัวหนึ่ง น่าจะเข่าก่อนมันกลับตัวลงน้ำครับ จะสูบไปแล้ว เบื้องหลังหนักบ่
ทางนี้บ่หนักปานใด
หนักนี่บ่ค่อยหนักดอก ตัวหนึ่ง <coughs> ผมว่านะ
ตัวหนึ่ง
แต้มเดียวละหลังนี้
ตัวหนึ่ง เหยื่อมาก่อนเลย
ดึงขึ้นอีก ดึงง่าขึ้นอีก มันลื่นป่ะ นั่นแหละ
มีแต่เหยื่อบ่
ไป
โอ้ยบ่ถือตัง
อ๋อ หลังแรกแล้วว่าหลังนี้บ่เขามีแต่เหยื่อ อันนี้ออกไป หลังบ่เขา เดี๋ยวเบิ่งหลังสองหลังต่อมาครับผม เนี่ยหลังนี้หลังบ่เขาแยกไว้กัน นี่หลังนี้
เออหนึ่งตัว
หนึ่งตัว สองตัว
สองตัวสองตัวครับ
น่าจะสองตัวครับ
สองตัวครับ
เทเยอะออกให้มันเบิด สองแล้ว
อู้หลังนี่หนักหนัก
หลังนี้หนัก
หนัก
หนักหนักขึ้นบ่
หนัก
โอเค
หลาย
หลังนี้
ลุ้นกันครับ
เฉียงเฉียง
โต
นั่นแหละ ยกขึ้นอีก ยกขึ้นที่ สิให้มันค่อยไหลออกมาสิเอฟเฟกต์ เอาเบิ่ง
โอ้
ดึงขึ้นอีกดึงออกเลยเอามือออกเลยปล่อยไหลลงเลยนั่นแหละหนึ่ง
บ่ยอมวะ อืมอู้
สองโอ
อู้
้
อู้
โอ้ จักตัว
อาด
หา
หาแล้วครับนี่บางนี่
ตัวว่าไงงาเด้
เอา
ออกแล้วสุบเลย ลงบ่ได้เพราะว่าเฮ็ดงาตามแต่ละบังเนาะ แต่ละบังสิเฮ็ดงาบ่คือกันนะพี่น้อง เฮ็ดปาดคือกันครับแต่ว่าองศาในการปาดการใส่การเลี้ยงวัดตอนเราเฮ็ดให้ มันเป็นของมันอยู่แล้ว
มึงหลังนี้ครับ
อันของบาเบลนะ
หลังนี้ก็หนัก
หลังนี้ก็หนัก
หนักหนัก
หลังนี้ว่าต่ำกว่า2ตัวใหญ่แท้อุ้ยออกไป นี่พี่น้องเบิ่งปลาไหลเฮา13บัง หลังนี้หนึ่งจักตัว
โอ้สองสองสอง
2ตัวตัวใหญ่ครับผม
สองตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับตัวน้อย บ่น้อยปานใดหรอกใหญ่
ไม่น้อยดอกเนี่ยรุ่นอะไรกัน โอ้ปลาไหลพี่น้อง คักขนาดวะ
โอ้ย มันบ่น้อยเด้นี่
หลังนี้หนักบ่
หนักหนักหนัก
หลังนี้กันนะครับผม
หลังนี้ก็หนัก บ่ต่ำกว่าสองหลัง
ตัวใหญ่
มาลุ้นกันครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สามโอ้
สี
สาม
่
สี่ แปด
ว่ามันหาตัว บังละสี่ละหาตัวเว้ย
แปด
สี่ตัวสามตัว คักบ่พี่น้อง
โอ้คักขนาดเลย
บ่เข้าหลังเดียวเนาะ
เขาหลังเดียวเลย
บ่เข้าหลังเดียวหลังแรก หลังรีวิวใส่ผมนะหมู่บ้านนี่ หลังนี้น่าจะตัวหนึ่งแหละ
น่าจะตัวนึงบ่หนักปานใด
ตัวน้อย
ติดข้างใน
จูบ
ออกมาไหม ตายบ่
จุบบ่ตายตัวงามอยู่
ตัวเดียว
ตัวนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเหลือจักบ้าง
เหลืออีกสาม
เหลืออีกอยู่ประมาณ3 บังครับผม โอ้พี่น้อง หนักอึ้งหนักอึ้ง
<laughs>
13บัง
เคยได้หลายกว่านี้บ่
ซ้ำนี่ละไปใส่
อ๋อ หนึ่งตัวเดียว
ตัวงามๆพี่น้อง ตัวนี้ ตัวเดียวงามๆแหละ แวบ
แน่
ตัวน้อย แต่ว่าบ่ผ่านนะเมียเขา
แต่ว่าเธอได้อยู่
ตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่อยู่2ตัว
มันมันน้ำไม้แม่นบ่ครับ
มาน้ำคน
<laughs> แม่นบ่เนาะ
การเฮ็ดเหยื่อ
ปลาไหลมันหลายดอก
มันก็ต้องมีปลาไหลเนาะบ่มีปลาไหลสิไปใส่กับว่าเขาเด้พี่น้องมันต้องมีปลาไหลนะ
<laughs>
เหยื่อดีที่หมายดี
ลานเบิ่งครับหลังนี้
หลังนี้จักตัว
ใส่เอกตัว
ตัวนี้น่าจะจักตัว
แล้วตัวนี้อาจจะน่าจะโตใหญ่อยู่อุ้ยตัวเดียวตายเลย
โอ้ ยโดดตาย โอ้ อ่ะโอเคเบิ่งหลังสุดท้ายครับผมหลังสุดท้ายนี่ก็ยัดคือกัน หลังสุดท้ายนี่
หลัง
หนักตึ้ง
โคตรหนักเลย
เอาออกทางดากก็ได้หลังนี้ให้ออกทางหน้าทางหน้าแล้วไหลออกก็ได้ อ่ะหลังสุดท้ายพี่น้องเอาใจช่วยด้วยกัน
หลังนี้โคตรหนักเลย อ๋อโอ้โอ้
หลังหมานห้องโอกแล้วยกขึ้นหลังสุดท้าย โตมาแล้วเห็นแต่หางใหญ่ๆหางใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้โห
หางใหญ่ๆ
บ่ยอมออกเลย
สั้นๆลงก็ได้ มาแล้วหนึ่ง
หนึ่ง แล้วแล้ว
มาแล้วหนึ่ง มาแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ
อุ้ย้
ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
สอง
สอง สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ห้าตัว
ห้าตัว
โอ
ป้าด
เบิดแล้วปลาไหลเฮาพี่น้อง นี่แหละครับผลงานเขา
เกือบเต็มกระมัง
13 บังเนาะ
แม่นเนาะ
บ่เขาอยู่บังเดียวบังแรกพี่น้องนี่แต่ปลาไหลต่อยๆแล้วผมพี่น้อง
เอ้ย บุกไงเลย
คักขนาดเลยผมพี่น้อง
ไงเลยตกไงเลย
ครับผมโอเคพี่น้องสำหรับวันนี้บริษัทกับขอตัวลาไปก่อนครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
กับ ปลาไหลมันหมานผุนไปแล้ว
ว่ายบอกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราพี่น้องหมานแห้งพี่น้องโอเคครับผม
อันนี้
พอกันคลิปหน้า ดักปลาไหลเงี้ยปลาต้มครับผมสูตรนี้
สูตรนี้
สามารถใส่ได้ทุกฤดูกาลครับผม โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง เดี๋ยวเรามาชั่งปลาไหลกันครับผม ตะเลิดอยู่ โอ้ นี่สิบ่ 4 โลอยู่บ่พี่น้อง ตาชั่ง 3 โล กี่ 4 โลกว่าอยู่